เอ
งามบ่
องามแต่อยู่ซื่อ อยู่ซื่ออยู่ซื่อ
เอาจะมียังไง
ป้าพี่น้องเอ้ยงามดีมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่ซื่อ
อ้าว
เจ้าสิว่าหยังอันนี้นะ
เจ้าสิเหยียบไก่น้อยเพิ่นนั่นเนี่ย
เจ้าน่ะอยู่ซื่อเจ้าน่ะป้า งามดีพี่น้องเอ้ย ไปถึงยัง
ใช่โอ้ยจิ
คือดำเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นบ่จักที่เพียง
โอ้ มีนานึ่งเข่าวบ่เป็น
หมูแดงนี่มันกัดพี่น้องหมูแดงนี่อืม อืม
ฮะ
เอา โอ้ระวังพลาดลง อืม อืม โดยพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกูสู่คนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย กะมาพบมาพอกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้นะมา อ่าเวียกพี่น้องเอ้ยอ่าว่าแล้วก็มาแต่เวียกก็ได้อ่าเพิ่นชวนเนาะพ่อพี่น้องอ่า
บ่เป็น
อืมเหยียบไก่เด้อ
แรงน้ำหลังอยู่จิ
อ่า
ไก่น้อยให้แหละ
เออเพิ่นชวนมาอ่าเอาหมูแดงพี่น้องเอ้ยเออเอาสบายดีดู เอาสบายดีสบายดีอ่าสบายดีสบายดีเออ มาหน้าน้าสาวคือเก่าเนาะพ่อพี่น้อง กา
ไป
เพิ่นพา
เนี่ยใคร
เพิ่นอยากได้หมุดแดงหมุดแดงเอาไปเอาไปหยัง
ได้ใส่ปลาเนาะพี่น้อง
อ่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูน่ะ อ่าก้อยปลาบ่มื้อนี้
แม่น
เอ
ลาบเอาก็ได้
อลาบปลาเนาะพ่อพี่น้อง อ่านั่นแหละก็คือ อ่าทางบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องก็มาแต่เวียกมาแต่เวียกเพิ่นก็ได้บอกว่าชวนมาเอาพามาเอาหมดแดงแน่เพิ่นว่า มีอยู่บ่เนาะมีอยู่บ่ ผู้ป้ามากอกนี่ดิ มากอกพร้อมนี่เนาะ มันสิโดนบ่ล่ะ อืม
นี่ได้นี่นี่นี่
เบิ่งเนาะพี่น้องอยู่ให้อยู่นะ
นี่จะดีได้เหรอ
อืม นี่ไข่มดแดง นี่เป็นอยู่บ่
เป็นทะเลจะมาไพ่นี่
เออจังว่าใครอยู่คำเป็นเนาะพ่อน้องคำบ่เป็นบ่จิตสิแย่หั่นนะ เออโอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น อ่า
แม่นเอาไข่มันได้
ฮะ
แม่นเอาไข่มันได้
เอาแม่มันแล้วบ่
เอาเมเขาเด็
เอาแม่มันได้
เออ
ผู้ลงเอาเส้นของเส้น
ว่าแล้วก็ไปก้อยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก้อยปลาไปซั่น อ่านี่เด้ เออ ได้อยู่นี่เนาะอย่าให้มันคอมเด้อล่ะ
ไม่มีวัน
ปลา
ขอเจ๊คู่ให้มันนี่
วะ
คอบ่ เอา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 อืมครูประจิตเป็นคนถือ เออ ออกแล้วแม่มันเต้นใช่เด้อ อืมไตเด้อ <laughs> นะพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแน่เลยเนาะหาเอา หมูแดงก่อนอืม ทั้งอ่าพ่อแม่พี่ พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ่เนาะเนาะอ่าลาบปลาใส่หมูแดง เจ็บแน่เนาะใช่ไหม
แดงอ่ะพี่ห้างนี้นี่
มาพี่เมืองมามาจิตเฮ็ดเองไหม พี่ตัวนี้แห้งสูงตัวนี้เนาะคักกะดี อืม โอ้
หลายนี่น่ะ
หลายป่ะ
เอาหลายๆไปเด้อ ออกไหม
มาก่อนซะเนาะ
เจ้าออกให้เขาเลยตีมันจิ
โอ้โห มันธรรมดาเด้พี่น้องหมูแดงเนาะคุณ ผมมา <coughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออโอเคไป ฮึบอ่า พิธีแย่ไข่หมูแดงพี่น้องจะเป็นแบบนี้เด้อเนาะพุ่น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  มันก็จะเฮ็ดแบบนั้นพี่น้องอย่างนี้เด้ เออ <laughs> มาเอาหมูแดงเนาะอืม
ไหน
บ่ได้บ่ พุ่นไปเอาทั้งน้าสาว เออ <coughs> ก็คือว่าพี่น้องเอ้ยทั้งบ่จิตเนาะอ่ากะ โอ้เฮียแล้วหั่นยับถอยออกมาจักหน่อยถอยออกมา เออชันๆมานี่เออเฮียแล้วเอ้ยเนาะสิได้อยู่บ่เนาะตัวนี้
มีหลายอยู่
เออ <laughs>
คือที่มีไข่แล้วเนาะยังมาหอดยามมันบ่
อืม แม่นแม่น ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยไปย่างไปไว้ผมมันตกเล่น อ่าอยู่บางนี่มันเป็นหมูแดงตกนี่เด้
ใช่ไหม
อืมให้ได้ชาไปแล้วบ่ ไปบ่ พี่อยู่ข้างนี้ได้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้คือน้องอันนี้เนาะตั้งแต่ข้าวตะกี้พุ่นเลยพี่น้องเอ้ย เออนี่ได้ตัวสูงๆนะมาบ่จิได้เอง อืม
เฮ้ยก่อน
มาเนี่ยเทใช่ดู หมูแดงนี่มันกัดพี่น้องหมูแดงนี่อืม อืม เอา โอ้ระวังพลาดลง อืม อืม
อืม ใช่
อืม โอ้ปจิตโดนน้ำคือกันบัน อืม
จะเจ็บอะไรทางนี้เนาะ
เป็นจังไดบัดนี้ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องให้ปจิตเองก็ได้ รู้สึกว่า มันไต่ปจิตได้ละเบิ่งครั้งแล้วอืม <laughs> มันไต่ปจิตแล้ว อืม ไปไปไป
พ่อมากินให้โคโคอันนี้
ถึงบ่ถึงบ่เข้ามาถึงบ่จิตเลยมั้ย เอามา มาไหม มาบ่ถึงจ้ะน่ะ เฮ้ยเฮียเฮียเฮียเด้อ อ๋อ อุ้ย เออ นี่พี่น้อง เออเฮ็ดเป็นเด้อเพิ่นนี่เด้อ
โอ้อาชีพได้
บ่ธรรมดาอาชีพบ่นี่
อาชีพได้
เคยบ่เคยเคยแม่นไปขายบ่
โอ้เฮ้ยเนาะ
โอ้นี่เลยพี่น้องไอ้พุ่น อ่าแย่ไข่มดแดง คือสิเบิดเนาะเอาตัวนี้ก็ยาเนาะแม่นบ่
โอ้บ่เจ็บ
อืม อืม
เดี๋ยวเอาไปเท่านี้
<laughs> ได้บ่ได้บ่ เออ
พอเลยเนาะ
เออพอพอเอาอีกนี่ก็พอได้โอ้ไข่ตุกแล้ว พุ่นเนาะ
เป็นไงเนี่ย
อ่ามาจับนี่
มา
อ่าจะจับนี่มาอ่าจับไป
อย่าพาย
<laughs> บ่ได้ครบ เออเบิ่งบ่จะเทงเนาะ
ป้าบจิตเห็นแล้วมัน
อืม
มันกัด โอ้มันกัด
อืม เบิ่งบ่จะเทเบิ่ง อืมนี่พี่น้องไอ้พุ่น
เอาแห้งๆก่อน
อืม
พอแล้วล่ะ
อืม เอาได้บ่อ่ะจับกล้องนี่ด้วยนี่ ฮึบ
เจ็บเลยมันกัดอ่ะ
อยู่ช่างว่าเนาะ ฮึบ
กัดแข้งขาตายแล้ว
ฮึบอ๋อตกแล้วเอาเอา
อยู่ให้เถอะ เจ็บอะไรวะ
เอ้ยเนาะพี่น้องเอา จับเด้อบัดนี้เด้อ
เต็ม <laughs> ไม่รู้จริง
เออมาเบิ่งจะเอาลงก่อน
พอแล้วพอแล้ว มันกัดเจ็บเจ็บหัวน้องโอ้ พอแล้วเนาะ
นี่ไข่มดแดง
เจ็บอะไรมันกัดนะ ป้า ได้ได้แล้วนี่พี่น้อง
ได้ได้ เอาคู่มาเลย
ใส่กัน
อืม
เจอเลยอ้ามีไข่น้ำ
อืมพอได้ทำนี่ก็ได้
พอพอ
อืม
อาจจะจับกล้องไปจิ
ได้ได้แป๊บนึงออกก่อน เราคิดกันแป๊บนึง
มะกอกบ่มีบ่
นี่จะกบเนาะมัน
คือไปเห็นเนาะ
นี่นี่แม่นี่
อืมตาดีดีเดี๋ยวว่าจิตเพิ่น
โอ้
มะกอกเอาให้เนาะ
ก้อยสิครับนะ
ก้อยกับกุ้งเนาะ
อืมครับเป็นไง
หากันเด้อพ่อพี่เนาะ หามะกอกก่อนเนาะ
บรรยากาศค่ำๆได้ว่ะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วนะว่าจิต
ประกอบมีหมากเดียวบ่
หมากเดียวซ้ำ
ไม่ใช่เพิ่นแม่นเบิ่งที่แม่นเบิ่ง อืมเบิ่ง
แม่นอยู่เลยนะ
ชั้นชั้นงามันน่ะนะ
อ่ะถือ
อ่า
นี่น่ะหน่อยนั่นนะ
คุณพี่น้องไปป้าตัว มากอกมันโดนเนาะตัวไหนมันโดนนี่สุกคักพี่น้องเอ้ย อ่านี่เลย <laughs> นี่ก็แมนเนาะฮะ
แม่นบ่
อืม เตะได้ เอ้า สุกบ่นี่ ระวังเด้อ โอ้ ธรรมดาได้แล้วมั้งสำนี้ เพิ่นเฮ็ดหยังน่ะเนาะ โอ้นปลาตัว <laughs> จะได้ปะดิพอได้มั้ง
ล้างมือกัน
ต้องตกที่หัวเด้อพอพอพอ อ๋อมันตกที่หัวเด้อพอแล้ว
คักนะ
ใช่ใช่เนาะวันนี้เนาะ
อันนี้นะมันมันอ้าตู้สุกก็มีเลย
ชุกบ่
แม่
อืมชุกได้เนาะ ต้องมีบนใส่แล้วต้องมีถุงยาง
เด่น
อืม เอาใส่นี่
นี่นี่
โอ้ตัวบักหลายพี่น้องไอ้ผุนเนาะ
อ้ามันสุกแล้ว
มากอกตัวมันชุกเนาะนี่ก็ เนาะใส่
สุกแล้วเนาะ
อ่าป้าไก่พันธุ์เพิ่นพี่น้องไอ้นี่เด้ อันนี้คือตามทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้อันนี้ก็บ่บ่ไกลจากบ้านปานใดเนาะ <coughs> บ่ไกลจากบ้านปานใด เออตัวกุกลมยงน้ำใหญ่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง นี่คือนาสาวนานุนี่สาวดาวเพิ่นเด้อเนาะอืม ฮึบอืมพอ อ่าและไม่ก็จังจริงๆเนาะป้านี่แหละตัวนี้ นี่เฮาไปแต่คู่แหละ เออ คุณ
นี่ละ
สมบ่
ไม่
เปรี้ยว ก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ก็ อันนี้กุกหมักเลยไหมเนาะนี่เนาะ ไปแล้วว่าทางไหน
ไปเลยอันนี้
เพิ่นไปเวียกเพิ่นเนาะน่ะเนาะ มีอันนั้นบ่สาว แม่งมากอกบ่
เอ้ยมากอกสิว่าเก็บให้
เก็บให้บ่เออ มันแม่นอยู่กินนี่จะแม่นบ่กินนี่
บ่แล้วโดนมันโดน
มันโดนเองแม่นบ่
เออมันโดนอย่างมันแล้ว
เออนี่ทางสามีนายเพิ่นเดี๋ยวๆนี่นี่ยัง ใส่ก่อนใส่ก่อน อืม นี่พี่น้องเป็นไงเป็นไง แม่เอานะ
โอ้ยมันโดนกองฝุ่นอยู่
หมูแดงได้อยู่ อันนี้เห็ดพลอยบ่
อืม
เห็ดพลอยพี่น้อง
พี่พ่อยน่ะทักไปน่ะ
เนาะ ทางไหน
นี่
ปอ ตัวดื่มเบิ่งดื่มเบิ่ง
ใช่ยังไง พี่ป๋า
เออก้อยปลาอันนี้มีถุงบ่ล่ะสาว
มีถุงอยู่เอาขึ้นเอาก่อน
นี่นี่
ปลาขม
ปอผักสะเดา
อืม
ผักสะเดา
ผักกระเดา
ผักกระเดาน้องพ่อพี่น้องเลยอ่านี่ดิ
ผักชีเดาไว้ครับ
อ่า มานี่มานี่คอยสิให้เจ้าเบิ่ง เจ้านี่ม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 านี่ เออมานี่ เอองามแท้นี่เหยียบไก่ดิ เอ
งามบ่
องามแท้อยู่เชื่อ อยู่เชื่ออยู่เชื่อ
เอาจะมียังไง
ป้าพี่น้องเอ้ยงามดีมึงนี่พี่น้องเอ้ยอยู่เชื่อ เจ้าสิว่าหยังอันนี้นะ
ยังสิเหยียบไก่น้อยเพิ่นน่ะเนี่ย
เจ้าน่ะอยู่เชื่อเจ้าน่ะป้างามดีพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ไปถึงยังไง อ่า
ใช่โอ้ยจิ
คือดำเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นบ่จักที่เพียง
โอ้ มีหน้านึ่งเข่าบ่แปลกเนาะพี่น้อง
เออหนึ่งเข่าอ่ะ
ช่วย
เออ
ยังสิรูปใส่อีกว่าจิ
อืม
ออกแล้ว
เออมัวๆอยู่ไหนเนาะ โอ้ผักกระเดาพี่น้องเอ้ยนี่เด้ อืม กะโอ้เพิ่นเอาไปขายบ่นี่ พูดเป็นดอกคักช้ำเนาะคัก อืมไปแล้วบ่อ่าเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยเนาะ
ดีใครใครเบิดไว้เด้อ
ค้าขายมันๆ อืม
ก็บ่ไปต้องผิวชาติข้างหน้าเขาได้ดีว่าอยู่
<laughs> อ่านี่เด้พี่น้องเพิ่นเอาอันนั้นก้านตาลเนาะ <coughs> เอาก้านตาลพี่น้องมาทักอันนี้เจ้าขายเท่าไหร่สาว
เก้าพัน
สามพันบ่เขาเจ้าสั่งบ่
เมื่อขายเลยนะ
บ่ยังเล่นนี่เนาะ
จังไรจังหวะน่ะเมื่อขาย
เจ้ายังไม่ทันขายเทื่อบ่ เพราะว่าเชื่อว่ามันต้องได้ขายเพราะว่า เขาบ่อยากเฮ็ดเลยนะ บ่สามพันก็ธรรมดาอยู่ ในอยู่สามพันนะ นี่พี่น้องเนาะอืม อืมกันตาลเนาะ หม้อยังชานี่หม้อต้มผักกระเดามื้อมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นสิไป
ขาย
ขึ้นไปเองบ่ขึ้นเอาเองบ่เดือจังได๋
ต่อยเอาอีก
ต่อยบ่ป๊า
เขาก็ต่อยเอา
ต่อยได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
เขาก็ต่อยเอา
เออโต
มันต่ำเลย
เป็นหมักแตงที่ว่านั่นเป็นหมากได้บ่
เบิดไว้เองเลย
เป็นลูกลูกอยู่บ่
เขากินเบิดที่ละ
เออมาเบิ่งพักก่อนพี่น้องเอ้ยรู้สึกว่า
มันเหี่ยวแล้ว
บ่ อืม เหี่ยบ่ได้บัดนี้เนาะ
เหี่ยวมันตายไปแล้วมันเป็นเหี่ยว
เออ นี่เด้พี่น้อง ปอกมเล่นบ่ เอาไปพร้อมกันกับของเฮาได้นี่เนาะ เฮาก็เป็นหมากได้สาวเอ้ย เออ หากของเราเนี่ยมันมันเป็นก๊กงามแบบ จุดพูนแบบนึง ของเขานี่ แข็งอยู่แต่ว่ามันเป็นแข็ง อืม เป็นอะไร เออ เป็นแล้วสามารถพุ่น ไม่ได้เบิ่ง <laughs> เออ
เป็นหมากว่าแตงนะ
ฮะ
เป็นหมากเลย
เป็นแล้ว
เออ
อืม
อันนี้เพิ่นมีมันปลูกใช่ไหม
มีคนปลูก
เออ อืม
กลาง
อันนี้ก็เบิ่งเอ้ยมันแดงนะกินคือเสพคือนัวให้เนาะ
กินไข่มัน
เออเออกินไข่อ่ารอดไปกินไข่เนาะ
มัชลีเพิ่นได้กินอะไรเลยล่ะ
อืม
อืม
ปลูกหน่อยพ่อมันสิเจ้านะ
ปลูกหน่อยแล้วจะไม่ได้ปลูกได้
ปลูกหลายๆก็คงบ่ เนาะได้อยู่
ดินแข็ง
บ่
ขุดเอาดินแข็งใช่ไหมขุดนี่ก็
อืม
ยังไม่เป็นไงดินแข็ง
อืมพุ่นพี่น้องอันนั้นก็ก้านก้านพลอยเนาะน่ะเนาะ เฮ็ดไว้เนาะอันนั้นก็ได้อ
กันไปืพักท่านไปพักไปพักไปหาพวกนั้น
ม
อย่า
อ่าเพิ่นขายผักกระเดาวะ
ว่าเฮาเฮ็ดกำมัดมากำเท่าไรเนี่ย
กับพันก็ยังไม่ได้
กำละพัน
เว้าไป
เย็นบ่ได้ดอกกำละพัน
ใครเด้เฮาชื่อน่ะนะ
ห้าพันพุ่นเนาะ
บอกเพิ่นแน่ชื่อชื่ออยู่ซิโน่น่ะ
ห้าพัน
บ่แม่น ห้าพัน น่ะ สิบพัน พุ่นได้นี่ได้
กำหนึ่ง
อันนี้นะ
บ่อยู่บ้านเฮาอยู่บ้านเฮามันหลาย
อืม บ่
อืออยู่บ้านเฮามันหลายเกิน
บ่
อืมมันก็ได้บ่ได้
อืมแต่ว่าบ้านเฮาบ่เป็นคนชื่อ
บ้านอื่น บ้านเฮาบ้านเฮาเขาก็มาขายหลายมันบ่ได้
เออ อืม
มันบ่ได้
บ้านเฮาก็เขาก็ไปขายลายอยู่บ่
อืม
เออ
ของพูนนี่แหละเมื่อนั้นก็ยังผู้ลางคนก็เมื่อยชื่อผู้ลางคนก็
เออ บ่
อืม
บ่
ลวกลวกอันนั้นมันดีนะลวกเข้าไป
บ่บ่
ลวกพอดี
อืม
เมื่อผู้ลางคนก็เอาเมื่อยชื่อผู้ลางคนก็
อืม
อย่าให้มันคมกับไอ้เดียวอยู่ได้เอาเกลือใส่
โอ้ทั้งเกลือทั้งเปงนัวแซ่บอยู่
บ่ อันนั้น อันนั้น น้ำมันพืช
น้ำมันพืชเจาะใส่บวงหนึ่งว่ะ
เออ
ใช่ยัง
น้ำมันพืช
ใส่น้ำต้มนี่
บ่ บ่ขมบ่
เกลือแน่
ผมเคยเห็น
เพิ่นเอามาคม
เออ
บวงหนึ่ง
เพิ่นนอน
น้ำมันน้ำมันพืชบวงหนึ่งได้
บ่
บวงหนึ่งบ่
อืม บ่อยู่ดอกต้มคือเก่าก็แซ่บอยู่
อืม
เออ
เขาต้มให้มัน
มีมีผักสลัดอยู่วะเนี่ย
บ่มี
บ่มีเลยเนาะ
เขาต้มให้มันอ่อนผักบุ้ง
อืม
มันเบิดเลย
มีอยู่
อืมอืมอืม
เอาผักไปกินกับอ่ะ
อืม
หล่นบ่
จอหัว
อืม
เอาผักไปกินกับลาบอันนั้นก่อน
มีแต่ผักบุ้งแหละ
อืมได้เอาอย่างอีกนี่เบิดได้คำเบิดกับ พากันเมื่อแล้วบัดนี้ได้
เอาเอาผักกาดไปดิ
ผักกาดอืม มันแก่แล้วเนาะ โอ้จะได้ใบตัวน่ะต้มเอาได้ นี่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 ตัวนี้
ต้มบ่ดิ อ่าผักบัวนั่นลกแล้วบ่
แม่นแม่น แก่แล้วนี่เนาะผักแก่เบิดแล้วนี่ มันแก่ไปแล้ว
แก่มาแล้ว
อืม นี่พี่น้องเอ้ย อืมแก่ไปแล้วผักสลัดก็ได้คมนกบ่เลย
ขม
อืมตัวหมักสลุงสลีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่างามอยู่เนาะ
ปลูกหน่อยสิวะ
สีที่จะปลูกหน่อย
นี่จะปลูกหน่อยโพด
น้ำน้ำบ่ได้หาบก็เอามันในลายแล้วแม่เนาะ
มันบ่แห้งนะแห้งบ่ได้แห้งนะ
บ่ บ่แห้งบ่
แห้งอยู่มันมันเด็ดมันหากัน
โอ้เบิ่งนี่
มันขุดโอดกินแข็งได้หันกันเกี่ยวแข็งกินแข็ง
บ่ โอ้ปอผักหอมเลยพี่น้องเอ้ยนี่เลย พุ่น
เก็บมันได้รอผักกัน
สวยงามสวยงามเนาะ มันแก่มันขมได้ล่ะ นอนนาพี่น้องเอ้ย
นอนน้ำเพราะว่ามันแห้ง
เพื่อนก็แม่นนาก็แม่นเนาะเพื่อนก็บ่มีคนนอนเพิ่นก็ได้ อ่านี่แหละนอนนาเบิดปีเบิดชาติเพิ่นก็ได้เนาะพูนพี่น้องเอ้ยพูนได้จนฮอดพูนและนาก็ได้ แต่ข้าวยังน้อยมาดินนี่เด้พี่น้องบ่จิตเนาะแต่ข้าวยังน้อยได้
กินทันนะ
เอ้ย
หมักทูผู้หมักหนึ่ง
อืม
ฮะ เป็นนะว่านะเป็นเพราะหมักเดียวเท่านี้กลายเป็นจะหมักน้อย
อ่า นั่นแหละพี่น้องเอ้ยคือสินี่แหละเนาะบรรยากาศ โอ้ ได้บ่
อ่ามักแต่งพนักได้แนวอะไรมึงเนี่ย
เพิ่นไว้จงไว้เฮ็ดแนวได้นี่
ว้าวบ่จิต
บ่กินให้เบิดนี่เนาะ
จงไว้เนี่ย
ยังจงไว้เฮ็ดแนวอยู่นี่
ถึงว่าเอาแนว
โอ้ยเนาะอืม ได้กินจังมากนี่นะ
นี่นี่หรอกหาหกหมากไปเด็ก
ประมาณหาหมาก <laughs> เนาะ
ประมาณหาหกหมาก
เอาหกวัวไป
อืม
ว่าสิมือเฮือนอยู่ตะกี้ได้เข้าไปดินมุ่งไกลเลยไม่ได้เมื่อมัน
อืม อืม
มันจะนอนนา
ไปไปเมื่อเขา
เมื่อบ่ไปเมื่อได้ซะเนาะเฮาก็ได้เอาคลิปนี้ก็คือว่าเนาะพอพี่น้องเอ้ยก็
โดย
ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำใดเพราะว่ามา อ่าเอาอันน่ะมดแดงอ่าเมื่อใส่ก้อยปลาอ่าเฮ็ดของกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ อ่าเอาคือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเด้
สบายดีเด้อบ๊ายบายพี่น้อง
อ่าอวยมาก่อนเอาสบายดีโอเค
สบายดีเด้อ
โอเคเอาเนาะพ่อพี่น้อง
ป้าผักเป็นพอได้เนาะ
อ่าไป คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็สำหรับคลิปนี้
อ้าวพอดีก็สิได้กินหมากแล้วเนาะ
เออใกล้แล้วนี่นะอืม ไปพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้ทั้งพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนอยู่ดีมีแฮงอ่าติดตามเป็นกำลังใจให้บ่จิตนี่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าเอาโอเคพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยบ่จิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ